เดี๋ยวไปเล่นล็อกก่อนนี่
<laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่เด็กนอนหมดแล้วอ่ะ <laughs> อุ้ยไอ้นี่ซีซั่นสอง
บอกว่าเด็กมันนอนหมดแล้วอะ
อ๋อก็เมื่อกี้ไง
ตับพี่โชย
ตัว
ถึงหมด
ไอ้เหี้ยเปิดซีซั่นสองไปเยสโต
เจอหนักไอ้เหี้ยร้องเลย หนักไหมวะเราก็ไม่หนักนะ น้องเบนเนาะ
ใช่ใช่เออนี่หนักกว่าผมผมว่ามัน
ไอไอไอหก
ผมเล่นเออ
อย่าปาระเบิดใส่พี่เข้าใจไหม
ผมผมแค้น
พี่สอนแล้วพี่สอนแล้ว พี่สอนแล้วว่าอย่าปาระเบิดใส่พี่
ผมแค้นผมแค้น
พี่หนึ่งหนึ่งไม่โหดนะเว้ย
ไอ้แดนเซอร์อะ เกลียดเล่นเลยแดนเซอร์
ไอหกกับไอแปดน่ะต้องไปต้องไปยิงคมบ่อยๆ จะได้ยิงคม
ใช่ใช่
ถ้าอยากได้ skill สะบัดเลยอ่ะมันมันต้องหัดเยอะไอ้ตรงเนี้ย กระสุนไซโค้งก็ค่อยว่า
ผมเล่น Free Fire ไงพี่ปืนล็อกเป้า
ไอ้ห่ำน้อยห่ำน้อยวัดก็เข้า
การไปไหนวะ การ การไปไหนดิ การหายเลย การไปไหนวะ
ตามมาพี่ตามมา
ไปไหนอะ
ตามมา
อะไรวะ
ไปเล่นแล้วหนึ่งหนึ่ง
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะการดูอุตส่าห์ถอดแว่นไปเล่นโอ้ เออใส่แว่นแล้วดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยวะ แว่นไม่ได้เช็ดอะอย่างว่าเลย
ผมยอม
โอ้เอ้ยการหายเลยโถ เฮ้ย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  อ๋อปืนบั๊ก ตกใจเลย
ผมยอมพี่เริ่มเลยฮะ เริ่มไปจีว่ากัน
เฮ้ยไอจีป่ะ ไอจีพี่ก็เอาได้นะ
เอาเหี้ยเต็มเลยสัตว์
ไอจีผมยิงแรงนะ
ไอ้ฟ้าทลายโจรนี่ยืนนิ่งว่ะ
มันอยู่ไหนวะ การฟังดิ
เอ็มเอตัว
อยู่ตรงไหนวะแท่นเหรอ
ไม่รู้ แอนตายนี่
ชิบหายแล้ว แวบ ตกใจเลยเฮีย ออสเดียวแมน ออสเดียวแมนออสเดียวแมนมาด้วย
ขอเจอไหม ชอบแกล้งพ่อแม่นิสัยไม่ดี
เราก็ติดใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่
แท่นหนึ่ง ไปดิเปิดดิ
ไอ้กิจเอ้ย <laughs> จะขึ้นที่หนึ่งแล้ว
เออ
ยี่เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ย
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเล่นจี
นี่
เอจีอ่ะพี่อ่ะ มากับเซิร์ฟนี้เว้ย
อืม
เอจีอ่ะ
อะไรพี่
ไอพี่แชมป์นะเอจีอ่ะ
เดี๋ยว
แชมป์สมัยที่ว่าโปรยังไม่ระบาด สมัยแรกเลย
แสดงว่าผมโหดอะดิ
ปึ๊บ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 
แต่ใต้ฟังไม่รู้เรื่อง
ใครวิ่งตามกูวะไอ้กิจไอ้กิจปะวะ
ใช่ใช่ใช่
อะดิ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ ต้อง
เล่นลิงลมอยู่พี่
อุ้ย วิ่งเพลิน
ไอ้เหี้ย
บัตรแตกไม่ได้นะ
หน้ากงหน้ากากยิงแหกหมดแต่ตอนเนี้ย
อุ๊ย หมด
มันอย่างไว
ยิงพี่ตัวเองยิงไม่ลงยิงคนอื่นลง
เฮ้ย
โคโปตายปะ
อุ๊ยระเบิด
เอ้าทำไมโดนระเบิดอ่ะ
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยหน้ากากเด้งไอ้สัตว์
งงว่ะ พี่พี่โดดพ้นระเบิดมาตั้งนานแล้ว ระเบิดอยู่หน้าห้อง
ถ้าระเบิดยามากเลย
เนี่ยไอตัวเนี้ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยระเบิดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> พี่อยู่ตรงนู้นตกพี่อยู่ตรงนู้น โคตรไกลเลย
ระยะไกลแม่งก็แรง
เออไป ไม่ยังไม่ได้ทดลองเลยว่ะ ระเบิด
อะดิ
โอ้เต็มเลยว่ะ
การเดี๋ยวทดลองระยะระเบิดกัน
ได้ได้ได้
เอาออกห้องเลย
คือทีมทีมกูไก่หรือว่าอะไรวะน่ะ
อยากรู้ระยะเพิ่ม
อยู่อยู่เอจีผมเคยทดลองแล้วผมยิง